ที่อยู่ในเมืองวาเลสกา ที่ตั้งอยู่ที่รัฐไอโอวา และโดยเหยื่อผู้เคราะห์ร้ายของคดีนี้ มีด้วยกันทั้งหมดแปดราย โดยรายแรก มีชื่อว่าโจเซฟ โดยเขาเป็นเจ้าของร้านขายอุปกรณ์เกษตร โดยเขามีฐานะดี และยังเป็นที่รู้จักของคนในชุมชนอีกด้วย ด้วยโจเซฟมัว ส่วนตัวเขามีนิสัยที่เจ้าชู้ จนเป็นที่เลื่องลือในหมู่บ้าน และเขา ยังมีความสัมพันธ์กับผู้หญิงอีกหลายคน ด้วยโจเซฟมัว มีศัตรูทางธุรกิจ เนื่องจากเขาใช้วิธีการแข่งขันที่ไม่เป็นธรรมกับคู่แข่ง ต่อมา เหยื่อรายที่สอง ซารามัว เธออายุ สามสิบเก้า ปี ด้วยเธอคนนี้ เป็นภรรยาของโจเซฟ และยังเป็นแม่บ้าน และยังเป็นสมาชิกของโบสถ์